สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อากาเป้กำลังจะเข้าสู่สงคราม ชาวเมืองเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม คาเวียร์ นายก็ต้องการอำนาจ อากาเป้บอก มีราชามากเกินไป การแบ่งอาณาเขตแข่งแย่งกัน ส่วนฉันก็มีเหตุผลของฉัน และคืนนี้ผ่านไป การเตรียมตัวสำหรับสงครามที่ครั้งแรกที่จะเกิดขึ้น ในที่อาณาจักรเดจาวู อาณาจักรที่มีการค้าทาสอย่างเปิดเผย ไม่ว่าเด็กเล็กแดง พวกเขาก็จับมาเป็นทาส แล้วพวกกลุ่มโจรเสก็ชอบไปขายทาสที่นั่น อยู่ทางใต้ถัดจากเมืองเทลินเป้ มีเมืองใหญ่สองเมือง เดจาวูเมืองหลวง และเมืองดูจาเว นอกนั้นก็หมู่บ้านเล็ก ทหารจากการคาดเดามีทหารหมื่นสองพันนาย เป้มีแปดพันนาย เมื่อรวมกับเมืองเทลินเป้กับคนที่ย้ายเข้ามา เวลาผ่านไปจนครบเดือน วันนี้ก็มาถึง ธงของอากาเป้โบกไปมากับสายลมในยามเช้า อากาเป้มองทุกคน และเดินทัพไปที่อาณาจักร กำลังรบของอากาเป้แข็งแกร่งมาก ทุกคนตั้งใจที่จะรบที่อาณาจักรเดจาวู พวกเขาได้รับรู้ถึงการลุกราน แต่พวกเขาไม่ใส่ใจ อาณาจักร GEmperor เพราะว่าผมมองว่าไม่ใช่ภัยคุกคาม มีขุนนางบางคนตื่นตัวกับเหตุสงคราม พวกเขาให้ครอบครัวของพวกเขาอพยพหนีไป การทำสงครามนอกฤดูหนาว นั้นอาณาจักรนั้นต้องมั่นใจอะไรบางอย่าง พวกเขาได้ข่าวจากตะวันออกมีอาณาจักรหนึ่ง ทำสงครามนอกฤดูแล้วอาณาจักรนั้นก็จัดการอาณาจักรถึงสามอาณาจักรในช่วงหนึ่งเดือน เป็นอาณาจักรที่เกิดใหม่มีความสามารถจึงทำได้ แล้วอาณาจักรเดจาวูผ่านไปแค่เจ็ดวันหลังทราบข่าว จากลุกลามเมืองใหญ่อันดับสอง ดูจาเวได้แพ้ให้กับอาณาจักร GEmperor ทหารที่ดูแลเมืองตั้ง ห้าพัน นาย อาณาจักรเดจาวูเริ่มรู้ และเรียกรวมกองกำลังทหาร เจ็ดพัน นาย และเกณฑ์ทหารชาวบ้านถึง ห้าพัน นาย ชาวเมืองกลัวต่อภัยสงคราม แต่พวกเขารู้ว่ายังไงก็ต้องมีสงคราม หัวหน้าครอบครัวออกไปรบ แต่เพียงไม่นาน ธงของอากาเป้ก็มาถึงเมืองหลวง เดจาวูผ่านมาสามวันหลังทราบว่าเมืองดูจาเวแตกพ่าย กองทัพเจ็ดพันนายอยู่นอกกำแพงเมือง ราชาไม่เชื่อเลย ทหารเมืองเดจาวูเริ่มกลัว ถึงพวกเขาจะมีมากกว่า แต่ข่าวเรื่องราชาของ GEmperor มีข่าวลือว่าเขาขี่มังกร มีมังกรก็ทำให้กลัว แต่การที่บุกอาณาจักรได้เร็วแบบนี้มันยิ่งน่ากลัว กาเป้มองเมืองนี้อย่างตั้งใจ กองทัพรอคำสั่งของอากาเป้ มือของอากาเป้ชูขึ้น พร้อมชี้ไปที่เมือง บุก ทหารบุกเข้าไป ไม่มีการเตรียมตัวอะไรเลย เมืองแตกในเวลาแค่สามชั่วโมง อากาเป้มาถึงเก้าอี้ราชาชายที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ราชาแห่งเดจาวู เขาได้ดื่มยาพิษและตายไป ทุกคนในราชวงศ์ก็ทำเช่นนั้น แต่อากาเป้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เขาเปลี่ยนแปลงอาณาจักรนี้เช่นเดียวกับอาณาจักรเทลิน ไร้ทาสตั้งรัฐขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงนี้ชาวบ้านชอบมัน จึงไม่เกิดการลุกฮือของชาวบ้าน แต่ก็มีคนตายคนบาดเจ็บถึงจะน้อยแต่ก็มี อากาเป้มองร่างไร้วิญญาณ แล้วบอกให้ทุกคนจัดงานให้พวกเขาอยู่ในเมืองสามวัน และกลับบ้านของตน เมื่อกลับมาถึงชาวเมืองต้อนรับ แล้วอากาเป้พูดเตรียมตัวแล้วมีงานที่ต้องทำอีกเยอะ อาณาจักรที่มีทาสจะพบกับจุดจบ ที่อากาเป้จะนำพาไป ให้อาณาจักร อาณาจักรต่อไปอยู่ทางเหนือขึ้นไปจาก GEmperor เดินทาง กองทัพที่ขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยม การเดินทางใช้เวลาแปดวัน มีกองทัพ หมื่นห้าพัน นายมาขวางทาง นำมาโดยเจ้าชายธามาที่สาม จากอาณาจักรธามาเฮา อาณาจักรที่อากาเป้จะไปนั่นเอง